สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ยังตึงเครียดอยู่ กองทัพภาคที่สอง กระทรวงมหาดไทย ได้สั่งการให้มีการอพยพประชาชน ที่อยู่บริเวณตะเข็บชายแดน ทั้งสี่จังหวัด ตั้งแต่อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์ เพราะยังมีการสู้รบอยู่ กระทรวงศึกษาธิการ สั่งปิดโรงเรียนจำนวนหกร้อยสี่สิบเอ็ดโรง เพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียน สถานการณ์เช่นนี้ เราในฐานะแนวหลังต้องให้กำลังใจแนวหน้า ทราบข่าวว่า กองทัพกัมพูชา จะยิงปืนใหญ่มีเป้าหมาย ที่สนามบิน บุรีรัมย์ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ไทยเราก็มีสิทธิ์ตอบโต้ มีสิทธิ์ป้องกันตัวเอง หรือที่เรียกกันว่าตอบโต้ อย่างมีสัดส่วน เมื่อเขาใช้ปืนใหญ่หรือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงสนามบิน บุรีรัมย์แล้ว ประเทศไทยก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ สามารถ เอาคืนยิงสนามบินเตโช ของกัมพูชาได้ ตาต่อตาฟันต่อฟัน ครั้งนี้เอาให้สะเด็ดน้ำ จะได้ไม่มีข้อสงสัยต่อไป ถ้ายืดเยื้อ ประเทศที่สาม จะรุกคืบเข้ามาอีก ตอนนี้อันวาอิบราฮิม ประธานอาเซียน ก็แสดงความกังวลขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็จะไปถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เพราะถ้าดูความเคลื่อนไหวของ ซี เอ็น เอ็น เห็นได้ชัดว่า เสนอข่าว เข้าข้างกัมพูชา บอกว่าไทยใช้เครื่องบิน ระเบิด ทำลายกัมพูชา ทั้งที่เป็นการตอบโต้ตามสัดส่วน แล้วก็ทำลาย ฐานที่มั่นกองทัพ ของกัมพูชาที่ใช้อาวุธหนัก ทำลายทหารไทยก่อน ฝากไปยังรัฐบาลกองทัพ เอาจริงเอาจังอย่าอ่อนมือ คราวนี้ม้วนเดียวจบนะครับ